วันที่ 7เจ้าค่ะ
วันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันนี้วันที่ 7เจ้าค่ะ
วันที่ 7
เมื่อวานวันตะวันแก้ว
ฮะ
เมื่อวานวันที่ 6
รู้สึกว่า จะคิดนาน
เสียงมันสั่นนะหลวงพี่ฟังไม่ชัด
เนอะจะคิดนาน ว่า โอ้โห อรุณสวัสดิ์ทุกคนเลย อีกทีหนึ่งอรุณสวัสดิ์ยามเช้า นะ Good morning everyone นะ Good morning ครูโจด้วย
เราจะทำอะไร
วันนี้ <coughs> อีกกี่วันออกพรรษา
<laughs> ออกพรรษาไม่รู้แล้ว
ดูปฏิทินก่อน
กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปเจ้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงหลวงพี่
ออกพรรษามาแล้ว56 วันเจ้าค่ะแล้วก็โอ้ไม่ใช่
เสียงหายหมด
เข้าพรรษามาแล้ว56วัน ออกพรรษาเหลืออีก32วันเจ้าค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงพระอาจารย์เจ้าค่ะ
36 วันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ยินเสียงพระอาจารย์
ออกพรรษายัง
เสียงพระอาจารย์ไม่มีนะ
36
เสียงหาย เสียงหาย
ไม่ได้ยินเสียงพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เสียงหายแล้ว
เห็นแล้วค่ะเสียงค่ะ
ไม่มีเสียง
เสียงหลวงพี่ไม่มีละ หายไปเลย
เสียงหายเจ้าค่ะ
หลวงพี่ไม่มีเสียง ไอไม่ได้ยินหรอ
เสียงหายเจ้าค่ะพระอาจารย์ เสียงหายค่ะ
เสียงหายอ่ะไม่มีเสียง
เสียงหายค่ะ
<laughs> พี่
ค่ะ
ตอนนี้ทางบ้าน
ได้ยินแล้ว
ทาง Facebook Live ก็คงงงๆเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลง ให้ฝั่งซูมบอกเสียงหาย ฝั่งไลฟ์ก็กำลังลุ้นรอฟังอยู่เมื่อวานเล่าถึงไหน ถึงตอนที่ <coughs> พอเวลาหลวงพ่อท่าน นิมนต์ทุกเพลเนี่ยนะฮะนิมนต์พระผู้ใหญ่มาฉัน หลังๆก็ไม่มีใครมาฉันเลย <laughs> จนสุดท้ายก็เลย ท่านก็เลยฉันอยู่องค์เดียว นะฉันอยู่องค์เดียวอยู่ประมาณได้ 2-3 เดือนเนี่ยมั้ง จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะว่าพอเวลา ขึ้นเป็นผู้ใหญ่ หรือว่ายิ่งสูงท่านบอกท่านเคยใช้คำนี้นะท่านบอก ยิ่งสูงก็จะยิ่งหนาว ใช่ไหมมันติดลมบนแล้ว คือยิ่งสูงก็ยิ่งหนาว เพราะฉะนั้นถ้าไม่ลดตัวลงมาเนี่ย ไม่ลดตัวเองลงมา ต่ำลงเนี่ย ใครๆก็จะเตือนไม่ได้ เหมือนกับอะไรเหมือนกับ ผู้ที่เป็นใหญ่ ในประเทศในชาติ พอมันขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นบนหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้ พอลงไม่ได้ ก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่ ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือว่า ผู้ที่ อ่อนกว่าเนี่ย เขาจะสื่อสารมาเพราะฉะนั้น มันก็จะทำให้เป็นประเภทหลงตัวเองไปเรื่อยๆหลอกตัวเองไปเรื่อยๆนะก็ไม่มีใครฉันกับท่านอยู่ 2-3 เดือน จนสุดท้ายท่านก็เดินลงมาฉันกับ พระลูกๆในอาสม นะพอ ท่านมาช่วงแรกๆนี่ก็ เป็นไงเอ่ย
เก่ง
เป็นไงเอ่ย โอ้โหแต่ละองค์นั่งกันเรียบร้อย
เก่ง เก่ง
นั่งกันเรียบร้อยเลยนั่งกันเกรงเลยนะนั่งกันเกรงเลยหลวงพ่อตั้งแต่ฉัน ไปลูกๆก็นั่งเกรงโอ้โหต้องบอกว่าอย่างนี้นะ เสขียวัตรเนี่ย ฉันเป๊ะเลยฮะช้อนเชิญนี่ไม่มีฮะ ไม่มีดังกริกกริกนี่ไม่มี เรียบร้อยทีเดียว <coughs> พอเริ่มฉันไปนานๆเข้ามันก็เริ่มปรับตัว พอเริ่มปรับตัว วัฒนธรรม ของการรายงานก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นยังไง พระลูกๆนะเช่น พระอาจารย์อนุรักษ์หลวงพี่อนุรักษ์เราหลวงพี่แอร์นะ ท่านเป็นผู้รอบรู้จริงๆท่านเป็นประเภทค้นหาข่าวตามข่าว แล้วก็เอาข่าวเนี่ย มารายงานหลวงพ่อ ทุกวัน ในตอนมื้อเพล ส่วน หลวงพี่เองเนี่ย ก็ ในระยะแรกๆท่านก็จะถาม อ้าว เป็นยังไง ยังมีชีวิตดีอยู่หรือ เพราะว่าตอนนั้นหลวงพี่ก็กลับมาจากต่างประเทศเนาะท่านก็จะถาม เป็นยังไงบ้างที่อังกฤษ ที่นิวคาสเซิลเป็นยังไงท่านก็จะถาม พอถามไป ท่านถามมาเราก็ รายงาน นะ ทุกครั้งที่ท่านตั้งคำถามเนี่ยท่านจะมี1 what อะไร นะ2 why นะทำไม นะ3นะ how อย่างไร นะนี่ จำเลยนะจำเลย ในทุกๆการวางแผนเนี่ย ให้เราตั้งคำถาม3คำถาม กับตัวเองแล้วหาคำตอบให้ได้ ถ้า3คำถามนี้ ตั้งไม่ได้ เราจะไม่สามารถเป็นคนมีเหตุผลได้เลย ทำไมอ่ะทำไมพูดแบบนี้ อ้าว what สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสเนี่ยมันคืออะไร นะมันคืออะไร บ้านเมืองนี้ทำไมเขาเป็นแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรยังไง ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมหรือว่าทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องถามจะทำอะไร ถูกไหมจะทำอะไรจะทำที่ไหน พอคำถามต่อมา ทำไมต้องทำอันนี้ ทำไมต้องทำกิจกรรมนี้ อย่างเงี้ย นะ มีคนถาม ทำไมวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล จะต้องทำหน้าต่างกระจกสีพุทธประวัติเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม คือมันมีเหตุผลของมัน พอถามปุ๊บ how ทำไมล่ะก็ต้องตอบตามเหตุว่า เพราะในอดีตหน้าต่างกระจกสี มันเป็นรูปเก่า ที่เป็นของคริสตศาสนาเขา เป็นรูปพระเยซู นะฮะ แต่เนื่องจากโบสถ์ขายให้เรามานะ เราก็จะซ่อมบูรณะ ให้เป็นของเรา รูปแบบเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ เปลี่ยนไปคือ เราปรับปรุงเป็นเรื่องราวของเรา นี่คือเหตุผลเหตุก่อนจึงมาเป็นผล จึงทำแบบนี้เห็นไหมฮะ เพราะถ้าเราไม่รู้จักคำว่า why แล้วก็ คุณจะไม่มีเหตุผลเลย คุณจะทำอะไรก็ทำแต่ตามใจตัวเองทั้งสิ้น จึงต้องมีคำว่า why นะ สุดท้าย ทุกคนเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็ตามจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับ how to แล้วทำอย่างไร สิ่งที่แตกต่างในธรรมะของ หลวงพ่อเลยจริงๆเลย คือท่านเองเนี่ยท่านได้ไปย่อย ไปขย้อน ให้ธรรมะที่อยู่ในพระไตรปิฎกที่มันฟังยากยาก เข้าใจยากยาก ให้เป็นธรรมะที่ง่ายๆ นะแล้ว เอามาใช้ได้จริงๆโดยกระทั่ง วิธีการฝึกตัวของท่านหรือวิธีการดำเนินชีวิตของท่านเนี่ย เป็นตัวธรรมะจริงๆเลย เห็นไหม ทุกอย่างที่หลวงพี่เล่ามาเนี่ยมันสามารถ จับเข้าหมวดธรรมะได้ตลอดว่าท่านทำทำไมเพราะอะไร นะแล้วทำไมถึงอย่างนี้ เนี่ยตรงนี้มันต้องชัดเจน พอหลังๆท่านมาฉันด้วยก็เลย เรารู้แล้วล่ะว่าท่านจะต้องลงมาฉันด้วยกับลูกๆหลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมตัว วันนี้เราจะพูดอะไรจะพูดรายงานอะไรท่าน แล้วสิ่งที่สำคัญคือว่า ท่านรอฟังจากเรา นะหรือแม้แต่ว่า ในทุกๆวันเนี่ยสมมุติ นอกจากท่านฉันเพลแล้วนะ เดี๋ยวนี้ท่านลงมาฉันเช้าด้วย <laughs> สองมื้อเลย <laughs> สองมื้อเลย นะแล้วก็หลวงพี่ก็มีหน้าที่ ในทุกๆเช้าเนี่ย ถ้าเราเองเนี่ย เป็น direction นะเช่น นำเสนอในสิ่งที่ทำให้ท่านเบิกบานเนี่ย อารมณ์ท่านก็จะเบิกบานทั้งวัน เพราะฉะนั้นทุกๆเช้าหลวงพี่ก็จะพยายาม นำเสนอเรื่องราวหรือว่ารายงานในสิ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยเบิกบาน หรือแม้วิธีการ เล่าหลวงพี่เองเนี่ยหลวงพี่ก็เล่าไปพูดไปหัวเราะไปอย่างนี้นะ ท่านก็มีความสุขไหมมีความสุข นะ นี่เป็นวิธีการที่เราเนี่ย สามารถ ตอบแทนคุณท่านได้บ้าง และ ท่านเองก็ได้รับรู้เรื่องราว จากลูกๆนี่แหละ นะ ตอนที่สร้างกุฏิเสร็จเรียบร้อยนอกจากได้ ต้อนรับหรือว่าดูแลพระผู้ใหญ่ที่มาขบมาฉันกันแล้ว บุคคลหนึ่งที่สำคัญอีกท่านหนึ่ง ก็คือ หลวงพ่อวัดราชโอรส ในทุกๆงานบวชบรรพชาอุปสมบทเนี่ย ท่านก็จะมาฉันที่ อาสมบัณฑิต แล้วท่านก็จะมา พูดง่าย ในช่วงระหว่าง รออุปสมบทเนี่ย พักเที่ยงเพลเนี่ยนะ ฉันเสร็จท่านก็จะ ไปพักผ่อนก็คือหลับนิดนึง ให้สดชื่นปุ๊บแล้วก็ บ่ายท่านก็ไปบวชพระต่ออย่างนี้ เราก็หลวงพี่เองแล้วก็ทีมงานก็มีหน้าที่ดูแลอุปถาก พระอุปัชฌาย์ ไม่ว่าอุปัชฌาย์องค์ไหนมาก็ได้ดูแลอุปถาก สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือนอกจาก กับข้าวกับปลาอาหารน้ำท่าแล้วเนี่ยยังต้องเตรียมที่พักก็คือที่หลับที่นอนด้วย นะเตรียมฟูก เตรียมผ้าห่มเตรียมหมอนเตรียมอะไรต่างๆ ในทุกครั้งเนี่ยที่ทำการซัก พวกอุปกรณ์พวกนี้เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะพับเก็บเรียบร้อยเลย แต่พอรอวันที่พระอุปัชฌาย์ท่านมาเนี่ย หลวงพี่เองเนี่ย ก็จะเอามาปู แล้วก็ เตรียมพร้อมให้ท่านมาจำวัดได้ อย่างนี้ ก็มีอยู่คราหนึ่งดูนะดูวิธีการปฏิสันถานท่านนะ มีอยู่วันหนึ่ง เตรียมเรียบร้อยเลย ก่อนเพล ท่านก็เดินมาดู คำว่าเดินมาดูในที่นี้คือเดินมาตรวจนั่นแหละ ตรวจความเรียบร้อย พอเดินมาดูท่านก็บอกว่า ต้อนรับอย่างนี้เหรอ เอ้า ยังไงอ่ะ ต้อนรับยังไงอ่ะ เองต้อนรับอย่างนี้เหรอ ทำไม ไม่รีดปอกหมอนให้มันเรียบ คือเข้าใจไหมว่าพอเวลามันเราพับเนาะพับเก็บเนาะมันก็จะเป็นสันคมๆใช่ไหม คือมันก็เรียบนะแต่ว่ามีสันมีขอบมีอะไรอย่างนี้ หรือแม้แต่ผ้าปูที่นอนเองก็เหมือนกันพอคลี่ออกมามันก็จะเป็นสัน มันไม่เรียบตึงหมด ท่านบอกต้อนรับอย่างนี้เหรอ มันบ่งบอกถึงอะไรมันบ่งบอกถึง ความตั้งใจในการดูแลปฏิสันถาน ว่า เราเนี่ยตั้งใจมากน้อยแค่ไหน กับแขกที่มาเยี่ยมเยียนเรา ยิ่งโดยเฉพาะ แขกที่มาเยี่ยมเยียนเราเนี่ยมีอุปการะกับเราด้วย ยังไง ท่านอุตส่าห์มาเป็นพระอุปัชฌาย์ให้เรา นะท่านอุตส่าห์เสียสละเวลา นะ มาช่วยเหลือเราอะ ทำไมเราต้อนรับแบบนี้ ครับ ไปรีดให้เรียบ <laughs> สั่ง ไปรีดให้มันเรียบ ไอ้ยับยับหรือว่ามีสันคมๆเงี้ย เอาให้มันหายไปหมดอะมันเรียบไปเลย พอท่านไล่ไปเรียดไปรีดแล้วพี่ก็ไปรีดให้มันเรียบ พอ รีดเสร็จ นะแล้วก็มาขึงใหม่ตึงมาปูใหม่ท่านก็มาดูอีกรอบนึง มันต้องอย่างนี้สินะ เวลาใครที่มีบุญคุณกับเราเนี่ยเราก็ต้องตอบแทนท่าน อย่างน้อยที่สุด ให้ท่านรู้ว่าเราเนี่ยเต็มอกเต็มใจ ที่จะดูแลต้อนรับ ท่าน ใครไปใครมาเนี่ยเราต้องแสดงความ รู้สึกหรือว่าแสดงทุกสิ่งทุกอย่างให้เขารับรู้ได้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่เต็มอกเต็มใจ นะที่จะยินดีต้อนรับเขา ไม่ใช่แขกมาถึงบ้านแล้ว นะ ประตูก็ไม่เปิดพอเปิดเสร็จ อยากนั่งตรงไหนก็นั่ง <laughs> ไม่ใช่ เปิดเสร็จปุ๊บ พาเลยฮะจะไปนั่งตรงไหนก็พาไปนั่ง เอาน้ำท่าเตรียมให้พร้อม ข้าวของจะหยิบจะเอาอะไรมอบให้จะอะไรก็วางกันไป อย่างนี้ มันบ่งบอกถึงความอบอุ่นเนี่ย ที่เรายินดีต้อนรับอย่างเต็มอกเต็มใจ นะ เมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะ เป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งจำได้ไหมฮะวันอะไร
วันหลวงปู่ค่ะ
วันที่ ตรงกับวันที่
10ค่ะ
6 กันยา พุทธศักราช 2500 เท่าไหร่ 41 นะ41 เป็นวันที่ ปิดองค์พระแกนกลาง ที่มหาธรรมกายเจดีย์ นะ มีสาธุชนมาร่วมกันประมาณ 20,000 คนได้ นะวันนั้นเป็นวันที่แดดเปรี้ยงเลยจำได้แดดเปรี้ยงตอนนั้นหลวงพี่เป็นนักศึกษาอยู่ นะเป็นนักศึกษานะ หลวงพี่อุเทนท่านก็เป็นนักศึกษาอยู่เหมือนกัน แต่ว่า วันที่หลวงพี่ไปอยู่ณที่นั้นเนี่ยก็เห็นนะ คือในขณะที่ปฏิบัติธรรมกันอยู่เนี่ย มีเสียงฮือฮาขึ้นมา เอาดูนั่นดิดูนั่นดูนั่นอะไรอย่างนี้นะประมาณเนี้ย ดูที่พระจันทร์ไม่พระอาทิตย์ไม่ใช่พระจันทร์พระจันทร์ขึ้นตอนคืน ดูที่พระอาทิตย์ ปกติพระอาทิตย์จะแสบตาเนาะแต่วันนั้นเนี่ย พระอาทิตย์ไม่แสบตา แล้วก็เหมือนกับมีฉากเหมือนมีฟิลเตอร์มาบังไว้ คล้ายๆกับโปร่ง คล้ายๆกับ เป็นโปร่งแสงนะแต่ว่าไม่แสบตาแล้วก็หมุนหมุนหมุนกัน บางคนก็เห็นหนักกว่านั้นคือ เห็นรูปพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย อยู่ในอัศจรรย์ตะวันแก้วด้วยซ้ำเนาะ คือด้วยศรัทธาของมหาชนที่มารวมกันมันเลยทำให้เกิดสิ่งอัศจรรย์บังเกิดขึ้น นะเป็นวันอัศจรรย์อีกวันหนึ่งที่ หลวงพี่เองก็ได้มาได้ฟังจากครูบาอาจารย์ <coughs> ท่านก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน ว่า ไอ้วันนั้นเนี่ยหลวงพ่อตานะท่านบอกไอ้วันนั้นเนี่ย หลวงพ่อก็นั่งอยู่บนรัตน ไอ้อยู่บน รัตนบัลลังก์ที่เจดีย์ ซึ่ง จะหันหน้าหันหลังเนี่ยให้กับพระอาทิตย์ นะด้านหลังนี้ ส่วนลูกๆเนี่ยอยู่หน้าเจดีย์เนี่ยจึงเห็นไง จึงเห็นเพราะว่าอยู่ในทิศตรงข้าม ไอ้วันนั้น หลวงพ่อท่านบอกว่าท่านก็ ฮือฮาอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ทำอย่างนี้นะ แล้วโดยปกติหลวงพ่อท่านเนี่ยท่านจะเป็นคนที่ ไม่เชื่อง่ายๆถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วก็ไม่เชื่อง่าย แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่ใช่เป็นพวกศรัทธาจริตด้วย ทุกอย่างนี้ต้องพิสูจน์ นะพอได้ยินเสียงฮือฮาปุ๊บ อะไรวะ <laughs> ท่านบอกอะไรปะ พอเริ่มฮือฮากันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่ง ท่านต้องเอี้ยวหลังไปดูอ่ะเอางี้ดีกว่าเอี้ยวหลังไปดู พอเอี้ยวหลังไปดูเสร็จ แต่ท่านใช้เสียงนี้นะ เฮ้ย ถ้าไม่เห็นกับตากูก็ไม่เชื่อว่ะ นะ ถ้าไม่เห็นกับตากูก็ไม่เชื่อเหมือนกัน สรุปก็คือ ความอัศจรรย์เนี่ยมันเกิดขึ้น ได้ กับผู้ที่ มีความศรัทธา นะมารวมตัวกัน จนทำให้ ธรรมชาติเกิดความอัศจรรย์ขึ้นอย่างนี้นะ แหมวันนี้นี่พระอาจารย์อุเทนท่าน ใจดีท่านต่อเวลาให้นานเลยนะ <laughs>
กำลัง
ท่านต่อโอ้โห วันนี้ไม่มีเสียงเลยไหม วันนี้ให้มาเกินมาตั้ง5 นาทีเราก็ดูเราก็ดูเวลาอยู่นะ ฮะดีไหมเอ่ยวันนี้ ดีไหม ก็เป็นอันซีนอีกเนาะ คือพอหลวงพี่ได้ยินเรื่องราวนู้นนี้นั้นปุ๊บ ก็จะได้ ภาพที่เกิดขึ้นคือภาพตอนที่หลวงพ่อท่าน เล่าให้ฟัง ว่าเป็นอย่างไร แล้ว ให้รับรู้เลยนะอย่างนี้เลยนะ ทุกครั้งที่หลวงพี่ เล่าเรื่องหลวงพ่อคุณครูไม่เล็ก เป็นยังไงดีไหม เบิกบานไหม เบิกบาน คือพอเวลา เล่าเรื่องท่านเนี่ยมันเหมือนท่านอยู่ข้างหน้าเราอะ แล้วท่านก็ทำอะไรท่านสอนอะไรมัน เล่าแล้วมันมีความสุขอะ คือสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านให้อะไรเราบ้าง กว่าเราจะเติบโตมาเป็นแบบนี้เป็นพระอาจารย์แบบนี้ได้เนี่ยไม่ก็ยากอะ เพราะฉะนั้น ในทุกๆครั้งที่ท่าน เล่าถึงเรื่องหลวงพ่อธรรมะ เล่าถึงเรื่องคุณยายเหมือนกัน ท่านจะเบิกบาน แบบนี้เลยฮะ นี่คือความรู้สึกอ๋อ การที่เราเนี่ยเล่าเรื่องคุณครูไม่เล็กเนี่ยเรายังเบิกบานขนาดนี้ เพราะฉะนั้นตอนที่ท่านเล่า เรื่องหลวงพ่อกับคุณยาย ทำไมท่านถึงเบิกบานขนาดนี้ และสิ่งที่เบิกบานเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรมันบ่งบอกถึง ความสุขเนี่ย ที่มัน ได้เล่าถึงคุณธรรมความดีของ ครูบาอาจารย์ ก็เท่ากับเราได้ยกยอ พระ ครูบาอาจารย์หรือพระพุทธศาสนาให้สูงขึ้นเหมือนกัน นะก็ได้บุญด้วย หลวงพี่เองเนี่ยก็มีได้บุญเกี่ยวกับ การเล่า ในธรรมะคุณธรรมของหลวงพ่อด้วยเหมือนกัน นะ ถ้าดีก็เข้ามาฟังกันทุกวันเนาะ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะ สิ่งใดที่เอากลับไปใช้ได้เก็บกลับไปใช้ได้ก็จะดีมากๆขออย่าเลยนะอย่าฟังผ่านนะ อย่าฟังผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ดี <laughs> นะฟังแล้ว เอากลับไปใช้หน่อยเอากลับไปคิดนิดหนึ่ง เอ๊ะวันนี้ท่าน เล่าเรื่องอะไรเนาะแล้วได้อะไรบ้างอย่างเนี้ย แล้วเราใช้อะไรได้บ้างอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วหลวงพี่ก็จะได้บุญเยอะด้วยเหมือนกัน โอเคอนุโมทนา เดี๋ยวตั้งใจรับพร เราก็หลับตารวมใจของเรากลับมาเก็บไว้ที่ศูนย์กลางความบริสุทธิ์ณบริเวณกลางท้องเรา ให้ใจของเราเนี่ยแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ให้อิ่มในบุญ ให้บุญเนี่ยหล่อเลี้ยง ให้ทั้งหัวอกหัวใจของเราเนี่ย เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจ ที่รักในพระพุทธศาสนา รักในการฝึกฝนอบรมตนเองรักในการสร้างคุณงามความดี และสิ่งที่เรา ตั้งอกตั้งใจ กระทำอย่างดีเยี่ยมแล้วนั้นเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศล ให้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ให้ได้ดึงดูดความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาในสิ่งที่ดีให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ปรารถนาที่มีทรัพย์ก็ขอให้มีทรัพย์สมบัติหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ให้เหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายภายในรู้แจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย เพื่อที่จะได้ไปปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ จะได้ตามติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรม ตั้งใจรับพรนะ สัพพะโร กาวินิมุตโต สัมภสันตังภวันติโต สัมภเวรมันติงกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโย วิวันชันตุสัมภโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ทีกายุโกภวะปิวันทนาสีลินสนินจังวุนทาปจายโน จันตารโธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
เอาให้ร่ำรวยให้แข็งแรงให้สมปรารถนาสร้างบารมีตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกชาติเทิน ดีไหม ถ้าดีต้องกดเยอะๆกดไลค์เยอะๆนะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะต้องกดแชร์ด้วยนะ ต้องกดแชร์ด้วยช่วยกันแชร์ ธรรมะ ของหลวงพ่อดีๆเนี่ยนะต้องแชร์ให้ไปไกลๆเลย นะไม่ใช่ไปไกลๆอย่างนี้นะ <laughs> ไปไกลได้ที่สุดไกลเลยฮะ เพราะหมู่คณะสร้างบารมีของเราน่ะมากันเป็นล้าน ถ้าเขาได้ยินได้ฟังเนี่ย การที่ไม่ได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์แบบนี้ เขาก็อาจจะได้แง่คิดมุมมองที่ดีๆเนี่ย เอาไปสอนลูกสอนหลาน ฝึกคนได้ ยิ่งกระแส โลกของปัจจุบันนี้เป็นกระแสขาลง เพราะฉะนั้นยิ่งเราเนี่ย เอาธรรมะดีๆเนี่ย เข้าไปในกระแส มันก็จะทำให้กระแสดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะช่วยๆกันนะ ส่วนผู้ที่ฟังอยู่ทางซูมนะ ก็แวะเข้าไปใน Facebook นิดนึง เพื่ออะไรเพื่อเข้าไปกดแชร์ <laughs> โอเคถ้าดีก็ส่งกำลังใจ นะ ส่งกำลังใจ ให้ แล้วก็ยิ้มใสๆให้ทุกคนร่ำรวยแข็งแรงทำอะไรก็ เป็นไงเอ่ย ขาขึ้นฮะขาขึ้นนะ เฮงเฮงรวยรวยเซ็งลี่ห่อห่อนะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้สาธุ
ค่ะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ
ดีๆ
ครับ
สาธุค่ะ
ค่ะกราบอนุโมทนาบุญกับท่านผู้มีบุญทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
ครับ